อะสวัสดีครับยินดีต้อนรับช่อง HalouisHome นะฮะวันนี้เราเอาเอเนลมาเจอแชงนะครับพอดีว่า
นี่
เอเนลมีของเสริมใช่ไหมวันนี้อ่าแล้วแชงมีของเสริมไหม
ไม่มีครับ
เวอร์จริงไม่มีเหรอ
มี
โชว์หน่อยดิ
แต่คุณไม่ใส่เองอะ
เอา
อ่า
เทียร์เก่าเจอของใหม่ครับ
นี่ครับ นี่ครับ ของเสริมเอเนลของเสริมเอเนลนี่ แล้วก็มีชัวร์ๆเลยลายสิบลายสิบเอเนลครับผม อ่า ลึบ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 เอาวันนี้เป็นเกียรตินะครับ ได้ต่อสู้กับเจ้าของร้านมาวินการ์ดเกมนะครับผม
เขินจังเลยครับ
แชงอะเขารู้อะว่าผมแพ้เวฟอะ
แฉงผมยังตีมั่วอยู่เลย
อืออือ
เริ่มหลังครับ
มากกว่าเริ่มก่อนครับ ไม่ต้องคิดเลย
ให้เลือกดิคุณ
ยี่สิบดิคุณยี่สิบดิ
ให้เลือก
ผมอยากเริ่มหลังมั้งอะเฮ้ย บอกแล้วเห็นไหมมากกว่าเริ่มก่อน
คนชนะได้เลือกเริ่มหลังครับ
โอ้โห โอ้โหมือห้าใบครับมือห้าใบหนึ่งสองสามสี่ห้าเฮ้ย ได้แล้วก่อนก็ได้ ดีดีป่าว เอาเอางี้ก็ได้หนึ่งสองสามสี่ครับผมอีเนลไลท์สี่ใบ เฮ้ย ไม่เจอหรอกแชงอะ อยู่ในแดม
ไม่หาแชงเปลี่ยนมืออีกรอบได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ โกงเกิน ผมเริ่มก่อนผมผ่านเลยครับโจก่อนเขาเล่นโจก่อนเขาเล่นโจก่อน
อะจั่วหนึ่งจั่วหนึ่งอุตตาครับ อุตตาบอกว่าลงมาเปิดห้าใบ หาแก๊งหนวดแดงไม่ใช่
ไม่ใช่เจ็ดเทพเหรอ
หนวดดำหรือเอ้ย อ๋อ ผมแดง ผมแดงโอ้มาขนาดนี้แล้วเย็ดเข้
ผมแดง มาเลยครับผม
โอ้ก็เดินจวดครับอุ้ยเธอจะไปยังไงอะ เอาไม่คิดแล้วครับแปดพันแล้วกัน leader
แรงกาดไม่ไหวเลยครับอะรับก่อนรับก่อนดอกแรกรับก่อน
เออผ่านเลยครับผ่านเลยครับ
เข้าเทิร์นจั่วครับอะขอขอลองห้าพันหน่อย
ห้าพันเหรอ อีกนิดนึงไหม
เอาแค่นี้พอแล้วครับเออพอแล้วพอแล้วครับ
เออมันกัดง่ายนะห้าพันนะคุณ เอาแค่นี้เลยเหรอ
ใช่ใช่
อะรับก็ได้รับก็ได้
อะโอ
ไม่มี
โอ้โห
เค
การ
คิดแป๊บ อะขึ้นมือขึ้นมือ
อะโอเคหกพันครับหกพัน
เฮ้ยเกิด สองพันครับสองพัน
ต่อเลยครับ
เหลี่ยมเกิน
จั่วครับจั่วโหคุณ คุณไม่กล้าให้ผมเล่นเลยดิได้สี่ครับได้สี่สั่งใช้งานเมนครับ อ่า ดูไลฟ์ไปบนสุดหรือของเราหรือของเขาหนึ่งใบนะครับผม
ครับผมครับผม
หลังจากนั้นนะครับ เอาไว้บนไว้ล่างเดี๋ยวดูตัวเองเดียวครับเฮ้ยคุณโดนผมแล้ว
ได้เลยครับ
แล้วโดนไปล่างทำไม
หลังจากนั้นนะครับ KO คอท่าต่ำกว่าตัวหนึ่ง KO ครับผม
คุณไล่สียิงอุตาผมเลยเหรอ
แน่นอนครับหกพัน leader
โอ้โห อ่ากดกดเทคครับ จะเหลือลบพันหนึ่งเนาะจะเหลือห้าพัน
ใช่ครับใช่
กาดพันหนึ่งครับ
แล้วกัดสองพัน
มาเลยครับ
ก็เทิร์นจั่วนะ
หาคิดเสร็จแล้วแล้วแล้วกัดสองพัน
นี่ขนาดผมอยู่ดวงจันทร์นะคุณยังตามผมมาอีกเหรอ
โอ้ยคิดไม่ออกเลย อ่ะลองลองเจ็ดพันก่อนครับเจ็ดพันก่อน
อุ้ยแรงไปเปล่าเบาหน่อยไหมเบาหน่อย
อุ้ยเท่านี้แหละ
อ๋อเอาเข้าก่อนก็ได้อุ้ยเอ้ยเอ๊ะเอ๊ะขึ้นมือขึ้นมือ
อ่ะผ่านครับผ่านเลยผ่านเลย
เข้าเดินจั่วครับเข้าเดินจั่ว
ไอ้เนี่ยตัวแสบเลย ไอ้ blocker นี่นะ
ลักกี้รูเป็น blocker ครับ
อ่า ใช่ใช่ครับลักกี้ลูเป็น blocker ครับ เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมไปดูก่อนเอ้ยไว้นี่เลย เก่งเก่งอ่ะแปดพัน leader ครับ
แรงเกิน
เล่น
อ่ะรับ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 
เล่น เล่นกันไม่มีไม่มีนี่เลยอะไม่มี
มาเลยครับมาเลยครับ
ก็เทิร์นจั่ว
character เลยอะเล่นกันโคตรแย่อะเอาลงเปลี่ยนสีกันไหม
ไม่ได้ครับ ลงลงตอนนี้ตายแน่ ต้องนิ่งๆหกพันนะครับเหลือเหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
อ่าหกพันครับหกพันขอสองพันใบหนึ่ง เดี๋ยวที่เจ็ดครับเดี๋ยวเจ็ดใช่ใช่เดี๋ยวเจ็ด
เหลือเจ็ด โอ้ อะผมให้สองพันเลยอะ
อุ้ย
จะลงมายิง
รวยจริงๆเลย
เอ้ ย
อ่ะผ่านครับผ่าน
เอ้ยอีกแล้วเหรอเฮ้ยมันยิงคอนอะไรนะเอามันยิงหกพันต่ำกว่าอืมอืมสามอืมลง
หกพันครับ น้องหกถือบอลดำไว้กี่ลูกครับ
ลง อะไรเหรอครับ <laughs> อ่ะไม่รู้ไม่รู้ผมยิงก่อนก็ได้ผ่านเลยอ่ะผ่านแล้วผ่านแล้ว
โหโหดจังเลยก็เทิร์นจั่วครับ
ยังมาตกลงมายิงเลย
ยิงรวมคอร์สครับ ต้องต้องมันมันต้องเล่นไลท์กับเขาอะไม่งั้นมันยิงไม่ตาย
นี่ก็ห้าแล้ววะนี่ก็ห้าแล้วนะ
ใช่อันนี้ยิงคือยิงห้าได้
โหแรงอะยามาโตะ
เออคุณไลท์สิบ
เฮ้ยผมต้องเล่นอย่างนี้เลยอ๋อ
คุณไลท์สิบแบบแต่ลงมาตายแน่
เกินไปหรือเปล่า
เก้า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 
อ่ะเจ็ดเจ็ดพันก่อนครับเจ็ดพันก่อน
เจ็ดนะครับ
เจ็ดพันก่อน
อ่ะก็ได้ได้จั่วจั่วก็ได้อยากจั่วอ่ะ
โหแรงอ่ะ
รู้ยังไงอ่ะ รู้ยังไงอ่ะ
ผมเลี้ยงไว้
อ่ะอ่ะอ่ะลบสองพันลบสามพันยิงครับ
ยิงยิงคนนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ผ่านเลยผ่านเลย
จั่วครับจั่วจั่วแป๊บคิดแป๊บนะคิดแป๊บนะเหลือเท่าไหร่
เหลือหกพันครับ
เหลือหกพันนะครับ เหลือหกพันเหลือครับ ได้ไงเนี่ย ได้สองก่อนนะค่อยคิด เขาใส่ก่อนหนึ่งสองสามสี่โอเค โอเค ผมเล่นได้แล้ว
ตาหน้านะ
มันไม่ตายอ่ะ เขาไม่ตายอ่ะ สามสี่หก
แรงไปหรือเปล่าครับ
หกพัน leader ครับ
หกพันเลยเหรอหกพันอะสองพันก็ได้สองพัน
อันนี้เหลือหกพันนะครับ เป็นแปดพัน
อะ
leader
แปดพันแรงอยู่ดีนะครับโหน้องหกโหดเกิน อะรับก่อนก็ได้ครับรับก่อน
เซนจี้ครับเซนจี้
ใช้ใช้ฮาคิก่อนแล้วค่อยรับดิ
ใช้ใช้ไปแล้วครับ
ใช่นะ
ตัวสองที่หนึ่งครับ
ยังไม่ได้ใช้
อ๋อ งั้นไม่ได้ใช้ละเนี่ยเหมือนกันแหละ ไม่ได้ใช้แล้ววันเลย
ก็เดินจั่วครับ อยู่พี่แดงดี สู้น้องหกยังไงอะ
จะลง
อ่าห้าผลิตครับห้าผลิต
จะลงโรเจอร์ก็
ห้าผลิต
ห้าผลิต
ไม่ได้
ห้าผลิตเลยเหรอ
ห้าผลิตเลย
แค่นี้เลย
ใช่เลย
อ่า งั้นห้ามตีก่อนห้ามตีก่อนนะ
บางเบา หุยแรง
อ่า ทิ้งทิ้งมือฮิวครับทิ้งมือฮิว
ครับผม
ทิ้งทิ้งมือครับทิ้งมือฮิวทิ้งมือฮิวอันนี้เรียงไว้พี่
โคตรโม
อันนี้เรียงไว้
แรงเกินทำไงได้อะงั้นก็
blocker ครับ blocker
ครับผมผ่านเลย เอ้ย
เอ้ย
ผ่านเลยผ่านเลย
ทำเป็นลืม
นึกว่าน้องเขาจะลืม
ทำเป็นลืมมันดิคุณน่ะ
การออกโค้งไม่มีปัญหาการโกงนะครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้จริงไม่ได้จริง
เฮ้ย
เฮ้ย
ก็พา leader ครับ
แรงเกินเก้าพันสองทีเลยเหรอเอารับก่อนก็ได้รับก่อน
ก็พา leader ครับ
อุ้ยกดเทคครับกดเทค
อะไรครับอะไรครับ
ตัวละสองพันนะถ้าเดินจั่วครับ
จะล้มยังไงวะมันฮิวได้
ใช่ห้าพัน leader ครับห้าพัน leader
อะพันหนึ่งครับพันหนึ่งนี่ไอพีนะไอพีทิ้ง
อุ้ย
เอาของแพงมาโยน
ไอพี
อายามาโตะครับยามาโตะ
เท่าไหร่
สิบสองครับสิบสอง
สี่พัน
เหลือเหลือแปดพัน
โอเค
อุ้ยเอาผ่านก่อนผ่านก่อน
โอ้โห ไม่ตีหน่อยหรอ
เสียเวลาแล้วเปล่า ตีไปถ้าผมเล่นแดงนี่ผมต้องถือโรเจอร์ในมือนะ เป็นสีอื่นนี่ชนะแล้ว ตัวเองเร็วนี่เหนื่อยจริง
พระผลิตครับ
เฮ้ยกดเทคเลยครับ
จะลงสิบก็บอกจะลงสิบก็บอก
เอ้าแล้วผมทำอะไรเนี่ย
จะลงสิบก็บอก
ปืนสอง leader ครับ มี blocker ไว้ turn หน้า
แรงเหลือเกินนะครับ
มือหนึ่งครับเลยมือหนึ่งอันนี้ลดลดพลังผม
มือกี่ใบครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มือเยอะซะด้วยแรงจังเลยนะครับสิบสิบเอ็ดอ๋อสิบเอ็ดเนาะสิบเอ็ดสิบเอ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอุ้ยได้สิบเอ็ดพอดีเลย
สิบสิบเอ็ดสิบ
รับก่อนก็ได้
ใช่เลยครับ
ถ้าเรียนจั่วครับ ตีหมดจะตายไหมอะ
ถ้าถ้าอย่างนี้จะตายแน่ครับ
ใครตาย
จะตายไหมอ่าขอลองห้าผลิตได้ไหมอะ
แปลกแปลกอ่า นับก่อนนะครับ หนึ่ง หนึ่งนะครับ หนึ่ง หนึ่งฮึบ
อะแปดครับแปด
สอง
มันอยู่ได้ที่หนึ่งนี่ใช่ไหม
เฮ้ย อุ้ยปั่นเหยื่อเลยนะก้อน
เคิร์ฟมันใช่ เคิร์ฟมันใช่
สองพันไปเก้าพันเลย
เคิร์ฟมันใช่
โอ้ย
นะก้อนมันแรงครับ
น้องก็ เวมันต้องเปลี่ยนแล้วครับอ่าอ่าเอเนลก็ได้เอเนลก็ได้
เท่าไหร่ครับ
ขอสามพันครับ
สามพันครับ
โอ้ย
ถ้ามันยากอะ
ยาก ยากอะ ผ่านครับ
เปลี่ยนเวเลย
หกพันลิตรเลยครับ
หกพันเลยเหรอ
ทำเสียงเข้มด้วย
หกพันเลยเหรออะเทคครับเทคกับอีกพันหนึ่ง เป็นเจ็ดพัน
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันลิตรเลยครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน leader เลยเหรอ ขอคิดก่อนนะครับ ตัวเลขมันเยอะ จริงเหรอครับ
ได้เก้าครับ
ได้เก้าคืออะไร อย่ามาโต๊ะ อย่ามาโต๊ะอย่ายิงดิบล็อกเกอร์ผมหมอเจ็ด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
อ๋อมันตีสิบนี่หว่า
ออกกล้องยังเหลี่ยมผมอีกนะครับ
เอาให้เก็บพันหนึ่งครับให้เก็บพันหนึ่งแต่มันตีไม่ได้ครับ คุณไม่มีอะไรแล้ว
อ๋อ
ผมฮิวอย่างเดียว ครับผ่านเลยครับผ่านเลยผ่านเลย
ถ้าเรียนจั่วครับห้าพันลีตรห้าพันลีตรครับ ห้าพันลีตรครับ
อันหนึ่งครับอันหนึ่ง
แปดพันลีตรครับ สิบสองลีตรครับ สิบสามลีตรครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับ ไม่เหลือนะครับเอเนลครับ เจอเวฟจะสู้ยังไง
บ้าน้องหกเขาอ่อนให้ครับผม เขากลัวร้านจะเสียชื่อ เขาเลยไม่ได้เอาจริงครับ
อ่าเฮ้ย ผมจะสู้เวฟยังไง โอเคครับ จบแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมเป็นเอเนลนะครับสู้กับแชงนะครับผมเอเนลแพ้นะครับ
บ๊ายบาย
มันสู้เวฟไม่ได้ อ่าขอบคุณนะครั
ขอบคุณทุกคนครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ